ก๋วยจั๊บถังไม้ซอยอาเนียเก็งมีไม่กี่ร้านครับในเยาวราชที่จะใช้บะพวยหรือหนังหมูใส่ในก๋วยจั๊บ บะพวยคือความโบราณบะพวยหรือหนังหมูนี่นะครับเป็นความโบราณของร้านก๋วยจั๊บร้านเก่าๆที่จะมีถ้าร้านใหม่ๆอ่ะจะไม่เห็นรายการนี้ละนี่ครับนี่คือลิ้นที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ไปร้านไหนที่เขาใส่ลิ้นหมูเนี่ย ต้องรีบชิมหนานุ่มหอมอร่อยเหมือนเนื้อหมูชั้นดีๆใครที่ไม่เคยกินลิ้นหมูแนะนำให้กินครับอร่อยจริง กิมยิกเกียวหนังนั่งไหลเจียเตียจิวกวยจับจีทั่วม้วยบวยไหลโงจับบัวนี้เฮียเฮียเชงขีบวยเช่าชอไอเหียหอเจียไลตัวไหลมาตามมาวันนี้ขอพาทุกท่านมาชิมและชมก๋วยจั๊บถังไม้เจ้าเก่าถนนทรงวาดซอยอาเนียเก็งร้านนี้ขายมา50กว่าปีตั้งแต่รุ่นหม่าม้าตกทอดไปถึงรุ่นลูกสาว ทำกันเองภายในบ้านเป็นน้ำซุปที่กลมกล่อมเข้มข้นอร่อยอย่างไรเด็ดอย่างไร มาตามมาครับ ก๋วยจั๊บถังไม้ซอยอาเนียเก็งบะพวยคือความโบราณบะพวยหรือหนังหมูนี่นะครับเป็นความโบราณของร้านก๋วยจั๊บร้านเก่าๆที่จะมีถ้าร้านใหม่ๆอ่ะจะไม่เห็นรายการนี้ละบะพวยร้านนี้ก็คือเต่ากัวซึ่งความเป็นโบราณเนี่ยจะมี2สิ่งนี้คู่กันบะพวยกับเต่ากัวนะครับเต้าหู้เนี่ยต้องต้มให้นิ่มกดดูนะครับเนี่ยเห็นความนิ่มไหมครับ ความนิ่มของเต้าหู้เนี่ยคือไฮไลท์คือความพิถีพิถันคือความเอาใจใส่ที่ทำให้เต้าหู้ที่ต้มจนนุ่มเนี่ยจะอุ้มน้ำซุปไว้ในตัวอย่างเยอะทำให้เกิดความหอม แล้วก็เครื่องที่เรารู้จักคุ้นเคยกันทั่วๆไปนะครับก็จะมีนี่ครับมีโตบะหรือภาษาไทยเรียกหมูสามชั้นแล้วก็มีตือโต้นี่คือตือโต้แล้วก็ตือหุ่งตือหุ่งหรือไส้อ่อนตือโต้คือกระเพาะหมูนี่คือตือกัวหรือตับหมูแล้วก็ตือพังคือปอดซึ่งเป็นเครื่องในที่ต้องล้างอย่างดีพิถีพิถันแล้วก็จะมีความนุ่มๆกรึบๆนี่คือตือจินะครับหรือลิ้นหมูซึ่งที่เนี่ยจะหั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมทำให้ผิวรสสัมผัสนุ่มนวลมากเวลากัดแล้วมันจะหนาและตัวลิ้นหมูที่ต้มอย่างดีขูดอย่างดีเนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวจะทำให้นุ่มเห็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนี้แต่จะมีความนุ่มในตัวเยอะชามนี้ราคา70 บาทถ้าพิเศษจะราคา80น้ำซุปที่นี่เป็นน้ำใสนะครับเห็นความข้นขุ่นนี้มาจากการใส่กระเทียมและพริกไทยไม่ใช่น้ำพะโล้เราจะมาชิมน้ำซุปกัน กลมกล่อมนุ่มหอมกระเทียมเจียวนี่ไม่มีความเผ็ดร้อนของพริกไทยนะครับท่านใดอยากจะได้ความรสชาติพริกไทยทางร้านก็มีบริการตั้งกระปุกพริกไทยไว้ให้ท่านไปใส่เพิ่มกันได้เองแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าความเป็นโบราณไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มทำตามที่ทางร้านเขาปรุงมาให้เชฟของทางร้านหรือเถาชิ่วทางร้านเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านเป็นคน ลงมือล้างเครื่องในเองพิถีพิถันทุกขั้นตอนเราอร่อยได้เลย กระเพาะนุ่ม หอมพริกไทยกระเพาะล้างดีและไม่เหม็นคาวใส่พริกไทยลงไปเยอะๆตอนตุ๋นทำให้ตือโต้ที่นี่อร่อยนี่ครับนี่คือลิ้นที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ไปร้านไหนที่เขาใส่ลิ้นหมูเนี่ยต้องรีบชิมหนานุ่มหอมอร่อยเหมือนเนื้อหมูชั้นดีๆใครที่ไม่เคยกินลิ้นหมูแนะนำให้กินครับอร่อยจริงและนี่ก็คือบะพวยมีไม่กี่ร้านครับในเยาวราชที่จะใช้บะพวยหรือหนังหมูใส่ในก๋วยจั๊บสูตรโบราณแท้ๆจะมีอันนี้ บะพวยนุ่มมากแล้วก็หอมน้ำซุป บะพวยเนี่ยพอทำพองเสร็จเนี่ยต้องไปต้มในน้ำซุปต้มนานๆนานๆ เพื่อให้ความนุ่มแล้วก็ความอุ้มความหอมของน้ำซุปมาอยู่ในตัวบะพวย และที่ต้องทานคู่กันเต่ากัวเต้าหู้ที่อยู่ในก๋วยจั๊บอร่อย นุ่มมากโอ้เพิ่งเห็นอันนี้นี่คือหัวใจนี่คือตือซิมที่ซ่อนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะครับเราจะมาชิมหมูกรอบกัน ก๋วยจั๊บถังไม้ซอยอเนกเก่งใครที่ไม่เคยมาแวะมาครับอร่อยได้ไม่ผิดหวังอร่อยยอดเยี่ยมสมชื่อเสียงสมราคา เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ขายมานานแค่ไหนแล้ว
ก็50-60 ปีแล้ว
ตั้งแต่รุ่นไหน
รุ่นแม่แล้วก็มาพี่สาวแล้วก็มาเรา
ผมเห็นในรูปเนี่ยเมื่อก่อนขายอยู่ที่
ปากซอยอเนกเกง
ตามในรูปนี้เลยก็คือปากซอยอเนกเก่ง
ใช่ ใช่
และย้ายเข้ามาข้างในเนี่ยนานหรือยัง
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
ค่ะ
ย้ายพอเลย
เพราะว่าเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ตรงตึกนี้
อ๋อ
แล้วก็เขาเปิดเป็นห้องห้องเราก็ขายไม่ได้แล้วเพราะทุกห้องเขามีเจ้าของก็ตั้งหน้าร้านไม่ได้
ครับ ครับแล้ว ก๋วยจั๊บนี้สูตรหม่าม้าเลย
ใช่
ใช่ไหมแล้วทำกันเองหรือเปล่าเจ๊
ทำกันเอง
ทำตั้งแต่กี่โมงเห็นเยอะขนาดนี้เนี่ย
ทำแต่ตี 4เช้ามืดแล้วก็มาขายเลยอันนี้น้อยนะสมัยก่อนเยอะมาก
ทำ อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราทำไม่เยอะแล้ว
อ๋อก็คือทำตั้งแต่ตี 4ทำเสร็จก็เอามาขายเลย
ใช่
อันนี้คือสูตรโบราณทั้งหมด
ใช่
ทำกันเองอยู่2 คน
อืมค่ะ
ครับแล้ว ขายวันเวลาไหนบ้าง
ขายจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ9 โมงเช้าถึงบ่าย2 โมง แต่อย่ามาบ่าย2นะร้านปิดแล้ว
มันจะไม่ทัน
ไม่ทันต้องมาประมาณก่อนบ่าย
ก็คือ
จะดีจะได้ทาน
ขาย 9 โมงเช้าถึงบ่าย2แต่ถ้ามาบ่าย2ร้านเก็บแล้ว
ค่ะ ใช่บางวันก็เที่ยงก็หมดแล้วก็เจอลูกค้ารายใหญ่มาก็เขาเหมาหมดเลย
แล้ว อ๋อ ครับ แล้วมีบริการ Delivery ไหม
มีไลน์แมนค่ะ
เข้า LINE MAN พิมพ์คำว่า
ก๋วยจั๊บถังไม้ทรงวาด
ก๋วยจั๊บถังไม้ทรงวาดแล้วถ้าลูกค้าที่ต้องการโทรศัพท์มาติดต่อออกงานนู่นนี่นั่นโทรได้ที่เบอร์ไหน
ค่ะ ได้ เบอร์นี้เลยค่ะ 081-934-6856
ครับ ครับ
แล้วก็ 084-468-1898
ครับ
2 เบอร์
2 เบอร์
ค่ะ
แล้วลูกค้าที่ขับรถมาแนะนำสถานที่จอดที่ไหนได้
ก็จอดแถวโรงเรียนเผยอิงเขาจะมีรับจอดรถ
ก็คือขับ
ใกล้สุด
ใกล้สุดก็คือขับขึ้นไปจะมีลานจอดรถ โรงเรียนเผยอิงแล้วก็ขึ้นไปหน่อยก็มีลานจอดรถ
โรงเรียนเผยอิง ขึ้นไปก็มีใช่
เอกชน
ใช่
จอดรถแล้วเดินกลับมาได้
ใช่
โอเควันนี้ก๋วยจั๊บเจ๊อร่อยมากเจ๊ขายมากี่ปีนะ
ขอบคุณ 50 ถึง 60 ปีแล้ว5 ถึง 60 ปีแล้ว
เป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยมาก
เพราะว่าทำเองไม่ได้ให้ลูกจ้างทำมันก็
ครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวนี้ถ้าพอร้านใหญ่ๆเขาจะให้ลูกจ้างทำเถ้าแก่ไม่ทำแล้วมัน ก็จะ ไม่เหมือนกับเราทำเอง ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บถังไม้ซอยอเนกเกงอร่อยจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ก๋วยจั๊บถังไม้ซอยอาเนเกงถนนทรงวาด มาตามมาครับ